คนว่าดังเพลงอะไรก็ต้องตอบจริง ๆ เลยว่าดังเพลงตัวเองครับจาก
พระทีในดวงใจไทยนิรันดร์ น้อมสำนึกพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นาย chutcharin junthon และครอบครัว ขอให้ผู้ชมทุกท่านที่ดูในไลฟ์นี้ ร่วมกันยืนไว้อาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่สวรรคาลัย เป็นเวลา 93 วินาที ขอเชิญครับ ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผม chutcharin junthon ครับ นี่คือคุยกับต้นกล้าเจอกันเหมือนเดิมครับ ขอบคุณมากที่ทุกคนเป็นห่วงครับ ก็ขอบคุณมากที่จริงๆแล้วว่าวันเมื่อวานนี้ติดภารกิจมีถ่ายคลิปกันอยู่นะครับ <laughs> ขอบคุณด้วยแต่ว่าวันนี้จริงๆก็มีเมื่อวานนี้มันมีข่าวมันเป็นมีผู้ป่วยคนหนึ่งไม่ใช่ผู้ป่วย เป็นแม่ เนี่ยของนายทหารคนหนึ่งเป็นลูกชาย เคยมาออกโหนกระแส ก็คือเมื่อวานเนี่ยมาออกโหนกระแสใช่ไหม มีเรื่องของลูกชายครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายลูกชายเปล่าแต่ว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะครับที่มีอาการแบบคลุ้มคลั่งนะคะแต่ไม่คลุ้มคลั่งตามที่เป็นข่าวไปแบบ บ้าคลั่งอะไรอย่างนั้นแต่ว่าไปคลั่งเหตุการณ์อยู่ในที่อยู่แล้วในละแวกของหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านตรงหนึ่งเนี่ยผู้ชมก็ปรากฏว่ามีแม่คนหนึ่งกำลังจะไปซื้อกับข้าวน่าจะเป็นขาเข้านะคะขาเข้าไม่ได้ไรแต่ขาออกอ่ะคุณผู้ชมคะจู่ๆมีผู้ป่วยคนหนึ่งพยายามเหมือนแบบ จะจับตัวแต่ว่าที่ไหนได้ไปผลักจนผู้ชมครับล้มไม่ถึงขั้นสลบนะครับแต่ถึงขั้นแบบเส้นเลือดในสมองจะ อะไรไม่รู้นะคะแล้วก็มาร้องออกหลายทีที่แล้วก็มาออกโหนกระแส ก็ ก็อย่างที่ไปออกอากาศนั่นแหละคุณผู้ชมนะครับแล้วก็คุณผู้ชมไปดูกันได้ใน YouTube จำง่ายๆเลยไปดูเทปเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน จริงๆผมไม่อยากให้เล่าแบบอื้อเยื้อนานของแค่แต่ต้นๆจริงๆคุณผู้ชมจะเห็นโพสต์ในทั้งแชร์ในเฟซผมแล้วก็ใน YouTube ที่จะเปิดเผยนะ มันมีคำพูดอย่างนี้คุณผู้ชมครับที่เป็นกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเขากล่าวไว้อย่างนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวดูฟังกันหน่อยว่าอย่างนี้คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่านี่ฮะพันหุนีด็อกเตอร์นายแพทย์ วรตาโชติพิทยสุนนท์นะฮะสุนนท์นะครับ ก็ได้มีการกล่าวในรายการกระแสนะฮะในช่วงหนึ่งเขาบอกไว้ว่า เป้าหมายสูงสุดของการรักษาผู้ป่วยจิตเวชคือการให้เขากลับมาใช้ชีวิตในสังคมไทยได้อย่างปลอดภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่นเพราะสามารถทำงานและมีส่วน ร่วมช่วยเหลือสังคมได้เหมือนกับคนทั่วไป นี่คือสิ่งที่เขาพูดในรายการโหนกระแส นี่เขาพูดนะครับ ใน รายการโหนกระแสได้มีการไปโฟนอินนะครับตำรวจ ซึ่งของเท่าที่ได้ จับใจความได้เนี่ยอันนี้ฮะแค่ช่วงหนึ่งนะฮะเขาบอกขอโทษกับมีนายตำรวจไม่ใครไม่ทราบใช้พูดแบบตะคอกใส่ผู้ป่วยจนแบบไม่แน่ใจว่าตะคอกใส่ผู้ป่วยหรือคนหรือเจ้าของบ้านที่เป็น แม่ที่เป็น ลูกทหารอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็ ผมเข้าใจนะฮะตอนต้นเรื่องก็เป็นแบบเนี้ยก็ผมได้ฟังนะ สลดจริงๆ จริงนะ แม่ก็เล่าให้ฟัง จริงๆเล่าจริงๆเรื่องเนี้ยคุณผู้ชมผมบอกให้ เล่าตั้งแต่จริงๆไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้จริงๆผมอยากเล่าเรื่องนี้มาเพราะว่าแม่เขาสอนมาอย่างดี คุณผู้ชมฟังเรื่องนี้ดีๆนะครับ ไม่ว่าแค่คนปกติหรือคนที่มีป่วยจิตเวชก็ตามฟังเรื่องนี้ ดูแม่ผมดูให้ดี แต่ก่อนเมื่อ10 ปีไปอาการเครียดจนแบบอาการรุนแรงจนเป็นพิการออทิสติกเรื่องการสื่อสาร อาการอย่างนี้ ผมไม่สบตาเลยกลัวว่าต้นกล้าจะมีแบบหน้าตาไม่ดีเอาจริงผมเนี่ย อาการมันออกคือหน้าตาแบบผมมันแบบหล่อเกินไปอ่ะ มั่นใจเกินไปอะไรไม่รู้จนอายไม่กล้าสบตา จนไม่กล้าสบตาเลย เพราะกลัว หน้าตาต้นกล้าหล่อเกินไปหล่อคนจนทักผิดคนจริง จนหนูเห็นอยู่ด้านหลังแอบหลบหลบซ่อนๆเพราะว่าเราไม่อยากให้ ไปสบตาใครเพราะ พี่อ่ะ เราก็เป็นคนไม่ชอบแบบ เห็นคนแบบเอ๊ยยังไงหน้าตาอย่างนี้จิตใจยังไงพี่ไม่อยากเห็น เพราะผมไม่รู้ ว่าเขาเป็นคนยังไง ผมไม่รู้เป็นคนยังไง จนทุกวันนี้ฮะ เราก็ อยู่ได้ครบ10ประมาณ 8-10 ปีอะก็เราก็เปลี่ยนแปลงไป เยอะมากทั้งเรื่อง การใช้ชีวิตการใช้สื่อเน็ตอะไรก็ตามหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามแต่ความคิดด้วย เราเปลี่ยนไปเยอะมาก เปลี่ยนจนแบบรู้เลยว่าเราอ่ะต้องอยู่ในสถานการณ์ใดให้ที่ถูกต้องที่ดีที่สุด เชื่อไหมผมเปลี่ยนแปลงได้ มันไต่ระดับเลเวลครับ ไต่ระดับเลเวลจนกว่าจะครบ1ปีอะไรก็ตาม เรารู้เลยว่า ชีวิตนี้ต้องเปลี่ยนให้ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงให้ เข้ากับสภาวะปัจจุบันให้ได้ เปลี่ยนทุกอย่างให้กลับมาเป็นปัจจุบันให้ได้ อย่างที่กล่าวนั่นแหละครับเรื่องนี้ แต่ผมรู้สึกว่า จำกันเรื่องนี้ไหมฮะ น่าจะจำกันได้แล้วผมไม่บอกเลยเรื่องไหน เรื่องเหตุการณ์ไหนไหนไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่บอกแล้วกัน ถ้าบอกแล้วเขาจะรู้ เดี๋ยวต้นกล้าจะโดนเข้าคุกอีก จำวันศุกร์วันเสาร์ในวันศุกร์วันเสาร์ได้ มีเหตุการณ์นั้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไปทำอะไรแบบ ทำผิดกฎหมายอะไรก็ตามแต่เราอะเป็นคนพิการ แต่ไม่รู้ว่าจะจับได้ไหมเขาบอกว่าอย่างนี้ถ้าเกิดหนูผมทำผิด คนดูแลคนพิการเขาจะติดคุกแทนคนพิการ ผมเห็นภาพ สภาพแบบไม่อยากอยู่แบบ แบบชนิดว่าร้ายแรงอ่ะให้อยู่กับนักโทษอะไร มันก็ไม่ได้ก็เลยไม่เอา ไม่ทำอีกแล้ว ไม่ทำแบบ คอนเทนต์อะไรที่พิเรนไม่เอาแล้วไม่ทำแบบ อ่านข่าวแล้วไม่เอาอะไรทุกอย่างแล้วไม่แล้วไม่ก๊อปคลิปไม่อะไรแล้ว แล้วเหตุการณ์ที่สองพ่อมาเตือนเรื่องอย่างนี้ก็เรื่องอย่างนี้เลยก็ต้องระวังไว้ เชื่อไหม ผมเล่าเรื่องเนี้ย ก็อยากให้ทุกคน อย่าว่าแต่เรื่องนี้นะคนพิการแต่คนปกติ ไอ้ที่พวกทำคอนเทนต์ที่ไปปั่นป่วนนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่ต้องระวังไว้ ผมเชื่อว่า ผมไม่อยากเอ่ยแต่คุณน่ะรู้เลยรู้ตัวใช่ไหม ว่าคุณนั่นแหละ คือคนตัวก่อเหตุ และคนสื่อสารทำให้เข้าใจ สมองแต่ละคนรู้เลยไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่คุณ รู้ได้ ไปบอกตัวเองแค่คนเดียว ต้องไปบอกพ่อแม่เพื่อให้เข้าใจปรับความเข้าใจให้ได้ แล้วรู้ไหมวันหนึ่ง การปรับความเข้าใจกับพ่อแม่ได้นี่คือเป็นสิ่งสำคัญ ถ้ายังไม่ได้อีก ต่อให้ไปพบจิตแพทย์หรือไปพบหาหมอจิตแพทย์ก็ตาม ก็จะทำให้ยิ่งเข้าใจ ยิ่งเข้าใจยิ่งมีวิจารณญาณได้ดีเพราะฉะนั้น พบแพทย์จะดีกว่า แพทย์เนี่ยพบแพทย์จะอาจจะดีอย่างหนึ่งนะครับแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องเข้าใจนะครับ เหตุการณ์แล้วก็สถานะปัจจุบันสถานการณ์กันด้วยว่ามันเป็นยังไงจะได้ไม่ผิดพลาดกัน จริงๆอยากให้เล่าเรื่องนี้ ด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นอาการแบบรุนแรงหรืออาการถึงขั้นเนี่ย แบบคนคลั่งแบบทำร้ายนู่นนี่นั่นจน น่าจะมีเหตุจำกันได้เหตุการณ์นี้ไหมฮะ คนรักสถาบันน่ะ รักเกินเหตุไปทำร้ายนู่นทำผิดนู่นนี่นั่น จนรู้ไหมครับคนเนี่ย ที่ร้องรักสถาบันจนมีคนไปทำร้ายถึงขั้นติดคุกอ่ะ เกินไป นี่ถ้า ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ตอนจะ จนข้อหาเนี่ยป้าเพอนะตำรวจที่มีไม้งามที่เป็นเหล็กอ่ะที่เป็นโค้งๆเนี่ยดันจนตัวเข้าล็อกตัวได้ เชื่อไหมตำรวจเขาเก่งนะครับเวลามีคนคลั่งเขามีไม้งามด้วยนะครับล็อกตัวคนคลั่งได้สังเหล็กอย่างนี้แหละนั่นแหละแต่ถ้าเป็นเคสเหตุการณ์ที่เป็น ผู้ป่วยที่ไปผลักน้อง เนี่ย เลือดในสมองเนี่ย ก็ต้องจับสิค่ะล็อกกุญแจมือแล้วดันไม้งามแล้วล็อกกุญแจมืออันนี้จะดีที่สุดแต่ถ้าที่ คนเป็นแม่คนเป็นลูกเป็นทหารนะครับแต่ว่าแม่เขาเป็นก็แม่เนี่ยเขามีลูกเป็นทหารใช่ไหม ก็คนเพื่อนบ้านเขาบอกว่าคนนี้ก็จะไม่ออกไปไหน เขาอยู่บ้านอยู่กับจริงๆในบ้านเขามีแม่ด้วยนะครับ นี่เขา ใหม่ครับดาวมีตัวใหม่เป็นมีขวดด้วย นะครับ แต่ทีนี้ดูผลิตภัณฑ์อยู่นะครับ ผู้ชมได้ยินไหมโอเค ก็จบไปแล้วตะกี้นี้เนี่ยนะฮะแต่ทีนี้ข้อกฎหมายเนี่ย อย่างที่บอกผมพูดเมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมอันนี้แหละนั่น นะครับแล้วถ้าเกิดจริง อีกเรื่องหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่า ชาวเน็ตทั้งคู่จะดีใจอีกฝั่งหนึ่งดีใจอีกฝั่งหนึ่งจะโดนต่อว่าลูกที่ทั้งเสียหายเดี๋ยววันหนึ่งพ่อก็จะฟ้องชาวเน็ตที่ ตำหนิลูกเสียหายเดี๋ยวจะติดคุกให้ฉี่ม่วงเจอไหมก็เจอสิ มีเหตุการณ์ คน เขาเป็นวันเขามีป้ายเขาไม่ได้ป้ายเชียร์เขา ประกาศว่า ที่คนถือป้ายวันที่ไป สนามไปเจอทีมชาติไทย เป็นวันเกิดของลูก แล้วลูกเขาเชียร์ นักกีฬาทีมชาติไทยที่เป็นฟุตบอล แล้วเชื่อไหม เขาก็อยากได้เสื้อบอล ผู้ชมถ้าจะถึงวอลลิสเนี่ย ราคาไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยนะฮะตอนชอบ CSA ไม่รู้ลดไปเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าจะรู้กันหนึ่งเรื่องดี น้องเขาก็ ไปเจอ ในนั้นฟุตบอลไปเจอน้องแล้วก็ขอลายเซ็นนู่นนี่นั่นก็น้องได้แล้วอ่ะก็จบ เขาก็มีความสุขของเขา ชีวิตของเขาส่วนตัวเขามีความสุขของเขาอยู่แล้ว คนที่แสดงความเห็นต้องขอชื่นชมนะครับ คนที่ชื่นชมและยินดีน้องแล้วสุขสันต์วันเกิดอวยพรเขาจะ ดีใจเขาได้ชื่นมื่น แต่จะมีกลุ่มเขามาออกมาแอนตี้ ออกมาแบบตำหนิลูกควรจะมีอะไรนู่นนี่นั่นอะไร แล้วไม่แตะต้องอะไรอย่างเงี้ย จนรู้ไหม คุณกำลังคุกคามกับเด็กนะครับ เด็กก็คืออนาคตของชาติเขาคิดได้อยู่แล้วเขามีความคิดของเขา และควรไม่เอามาแย่ง แล้วคุณ คนที่เม้นไปตำหนิลูกเขาที่อยู่ในข่าว หรือในสื่อออนไลน์ คุณต้องให้เกียรติเขา และที่สำคัญ คุณไม่ต้องไปเม้นให้เขากดชั้นตามแบบนี้ เชื่อไหมวันหนึ่ง คนที่เม้นเนี่ย ผมบอกกี่ครั้งแล้วนะครับ ว่ามีกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์อยู่ด้วย แล้วเมื่อวานหลายวันที่ผ่านมาผมบอกไปแล้วใช่ไหม ไม่ต้องบอกอีกนะครับ และทีนี้นับจากนี้ไป ถ้าสอนอย่างนี้อีกถ้ายังไม่เลิกอีก ผมบอกเลย ต่อให้นายกจะแก้กฎหมายพรบคอมเพียงอย่างเดียว ผลก็ออกมาชาวเน็ตจะต้องติดคุก ต่อให้โทษ ถ้า ตั้งเป็นประหารชีวิต ต่อให้เลือดโลหิตที่เคยมี กี่ชาติก็ตาม ก็จะรักชาติกันจนวันตายวันนี้แหละเพราะเน็ตอินเทอร์เน็ต ร้ายนะครับ เรื่องเนี้ยมันไม่ซีเรียสแต่ซีเรียสจริงๆ โลกยุคนี้เขาต้องใจฟูกันบ้างไม่ใช่อยากให้กฎ ชาวเน็ตจะเก่งอะไรก็ตามคุณอย่าลืมนะครับมีกฎหมายพรบคอมด้วย คุณมีตังค์เท่าไหร่ถ้าคุณไม่มีขึ้นมา คุณจะอยู่คุกอย่างเดียวครับ คุณก็หางานในเรือนจำ ขุดบ่อน้ำอะไรก็ตามหรือทำ กล้วยทอดขายตัดผมร้านกาแฟทำวาดรูป จริงๆนะครับในกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขามีการวาดรูปจากฝีมือของนักโทษเรือนจำด้วย อันนี้ไม่ใช่เล่นๆเรื่องจริงครับ ถ้าบอกไม่จริงคุณต้องไปถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์เอาเองค่ะ พี่ยุทธยังขนาดยังทำคอนเทนต์ สอนทำคอนเทนต์เรื่อง นักโทษเรือนจำทำกล้วยทอดเนี่ยที่ออกข่าวเรื่องราชนีเมื่อ5 ปีที่แล้ว พี่ยุทธ ปีเดียวออกจากคุก มาทำเรื่องเล่าเช้านี้ ตอนนี้อยู่ได้4 ปีปีน่าจะครบ5 ปี ดูพี่ยุทธเป็นตัวอย่าง เขาทำงานขนาดไหนเขาต้องสู้กับคนดู เขา ไม่เคยคิดจะสู้ กับนักข่าวคนอื่นเลย ในรายการข่าวเช้าใดก็ตาม เดี๋ยววันหนึ่งเชื่อไหม พี่ยุทธอาจจะได้เจอกัน แน่นอน ต่างช่องอาจจะได้เจอ วันหนึ่งอาจได้เจอหลายสิบช่อง หลายวันก็จะได้เจอกัน นี่ แม้ว่าทำไมยุคนี้จะต้อง นึกถึงความ เห็นอกเห็นใจ กันอย่างนี้ ขอ recheck ภาพขอ recheck อันไหนเนี่ยลืมเนี่ยผมลืมตลอดเลยนะเนี่ยดูเลย ไหนวะเดี๋ยว นะ เดี๋ยวหาดูก่อน เดี๋ยวหาดูก่อน เดี๋ยวผม เดี๋ยวนะไม่ใช่ อ๋อเรื่องนี้ไปแล้วนี่ ไปเรื่อยนี่ไปแล้วเดี๋ยวนะ โอเค โอเค ผม เดี๋ยวนะแป๊บนึง เลยนี่ผมบอกเลย นี่ขนาดหา detail ว่าเล่าเนี่ยผู้ชมค่ะ ก็ต้องมีการเก็บรายละเอียดอย่างดี บอกเลย นี่ขนาดหาไอ้เรื่องเล่าที่เล่าต่อจากเนี่ย เอาจริงนะ ยังตั้งหลักไม่ได้เลยนี่ตั้งหลักได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ในเห็นใน Facebook ถ้าผู้ชมจะเห็นว่าจะมีครีเอเตอร์ต่างๆที่มาถ่ายทำคอนเทนต์เพื่อหารายได้อะไรก็ตามแต่ก็มีชวนชมและน่ารักส่วนหนึ่ง อันนี้แบ่งก่อนส่วนหนึ่งน่ารักอีกส่วนหนึ่งออกมาเล่นงานแบบไม่รู้เลย ตอนนี้ผมก็เม้นกลับเอาละ คุณผู้ชม อะไรถึงเม้นกลับแบบนี้ คนหนึ่งฝั่งหนึ่งเข้ามาชมว่าเอ๊ะตลกน่ารักให้กำลังใจให้แบบข้อคิดให้แบบข้อแนะนำอะไรต่างๆ feedback อย่างนี้นะ อีกฝั่งหนึ่ง ก็เน้นมาบูลลี่เน้นเม้นไม่คิดเน้นด่าหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ยจนไม่รู้ จน creator เขางัดหลักฐานประจาน เอาทั้งชื่อเอาทั้งโปรไฟล์และข้อความมา เขาบอกออกมาแบบแคปชั่นแบบเหมือนเตือนเหมือนออกมาตอบกลับแบบนี้ ต้องขออภัย creator Facebook ที่ดูอยู่นะขณะนี้ถ้าดูอยู่ใน YouTube ผม นี่ถือว่าสอนนะครับ ไม่ใช่ไม่สอน ผมรู้เลยว่าภัยพรบคอมมันร้ายแรงอยู่แล้วใช่ไหม ตอนนี้มันเรื่องมิจฉาชีพก็เยอะมาก และผมบอกตั้ง13พฤศจิกายนผมบอกไปแล้วใช่ไหมเรื่องนั้นนะ ก็มีคนไปจะแจ้งความแล้วก็คืบหน้าเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว แต่ในทางคดี ถ้า creator ไปแจ้งความจริง ความผิดคนที่ออกเผยแพร่เอาคำดังกล่าวเนี่ยคือมาโพสต์เนี่ย คือจะแนวประจานหรือไม่ คนที่เป็นเม้นไม่คิดหรือหมิ่นประมาทมีสิทธิ์โดนปรับ หรือยิ่งกว่านั้นติดคุกได้ทุกกรณีไม่มีการละเว้น ต่อให้ไม่รอลงอาญาก็อยู่คุกคุณออกจากเรือนจำคุณออกไม่ได้ แม้กระทั่งการ ให้ประกันตัวศาลบอกว่าไม่ให้เลย เพราะคุณไปเม้นกระทบ เสรีภาพสิทธิมนุษยชนด้วย ก็ทำให้ โอกาสตัดสินติดคุกยากแต่โอกาสมาก็มาได้ แต่ในทางกลับกัน โอกาสครีเอเตอร์จะเสียหาย มันก็มีการกลับกันกัน มีดีและร้ายที่ร้ายคือ คนที่เปิด คนที่เผยแพร่โปรไฟล์แม้กระทั่งชื่อข้อความหรือก็ตามแต่ เขามีโอกาสฟ้องกลับได้ อาจจะข้อข่าย PDPA ด้วยเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล แต่ไม่แน่ใจว่ามีเรื่องข้อความอยู่ด้วยไหมที่เป็นโพสต์ในตาม ในคลิปต่างๆ แต่ถ้าเป็นไปได้อาจจะมี เขาก็โดนเราก็รอดแต่ ในทางกลับกันอีกอย่างโอกาสโดนทั้งคู่ก็มีสูง โดนทั้งคู่มีสูงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เล่นๆโอกาสที่จะ เรา กับเขาจะโดนคุกก็ มีเป็นไปได้แบบ4แบบ50-50เลย 50-50ของยังขาดใจ อ่ะ โอเคจบแต่กี้นี้จบไปแล้ว จบไปแล้ว คุณผู้ชม ต้องถามใจคุณผู้ชมหน่อยว่าบั้นปลายสุดท้ายของชีวิต ใน อะไรอ่ะ ใน เขาเรียกว่าอะไรครับ ทำเพื่อตัวเองในเวลาเนี่ย ก็มีทำอะไรกันบ้างใช่ไหมตั้งกาก็กำลังกังวลเรื่องยายอย่างเดียวอะตอนนี้ได้งานแล้ว มีคนถาม ว่าพี่ต้นกล้าที่เห็นมันมีคลิปแก้บนน่ะกินหมูกระทะ แล้วเมื่อไหร่ <laughs> ไม่ได้กินวันนี้เตรียมมาแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวจะไปกินกันแล้วเวลาน่าจะมีประมาณครึ่งชั่วโมงเองแต่ก่อนจะไปขออนุญาตอีกนิดนึงนะฮะผู้ชม ก็เมื่อวานวันเนี้ยไปดูมันมีคลิปน่าจะเป็นรายการเราอะแหละเมื่อวันที่13มีคนไปเม้นบอก ไม่เอ่ยนะผมไม่เอ่ยชื่อนะไปบอกว่าไงครับ ตอนแรกไม่รู้สึกอะไรแต่มาบอกวันเนี้ย เอาจริงนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าพี่สื่อถึงอะไร นั่นแหละ แล้ววันนั้นเนี่ยนี่แค่ต้นนี่เวลา6ตอนปัจจุบันเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยจะเห็นนะ ต้นคลิปในรายการในประเทศนะ แนะนำว่าให้เปิดซับไตเติลด้วยจะว่าฟังเผื่อจะฟังได้ไงเผื่อจะฟังเสียงแบบ คำอ่านได้จะได้ฟังให้ด้วยนะครับหรือคือเดี๋ยวหาว่าต้องการพูดไปเรื่องใน YouTube เขามีซับไตเติลด้วยนะไปกดดูนะ ไปกดดูเขาไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีข่าว YouTube บอกว่าที่ เห็นว่าต้องเวลาเห็นมีคลิปเสียงพูดอะไรก็ตามแต่ AI ตอนนี้เขาจะมาแปลมาเป็นซับไตเติลอยู่แล้วนะครับมาเป็นทำงานเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสบายใจได้ไม่ต้องห่วงนะครับ สุดท้ายขออีกนิดหนึ่งนะฮะ คือขอบคุณมาก ที่ยังติดตามคลิปต้นกล้ากันอยู่ตลอดนะครับ ก็เป็นทั้งแบบเทปเต็มนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยหรือในไลฟ์ก็ตามแม้กระทั่ง ในช็อตก็ตามในทั้งแบบคำคมนะครับ ตอนนี้มีใหม่แล้วนะมีคำคมมีข้อคิดต่างๆ แล้วก็มีทั้งคลิปบางส่วนของรายการที่ตัดให้สั้นลงนะครับเพื่อให้คุณผู้ชม ที่ปัดปัดปัดขึ้นเนี่ยใน YouTube Short เนี่ยอาจจะได้ดูเต็มๆได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยขอบคุณวินาทีนี้นะครับ หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณครับ ไปหมูกระทะกันต่อครับ สวัสดีครับ